อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนนะคะใช้ปลาอะไรคะแม่ครัว
ใช้ปลาดุกค่ะ
อุ้ยมีหน้าละมันมีความมันเนาะ
ปลาดุก ใช่ใช่ มันจะออกมันๆ ถ้าปลาดุกมันจะมีน้ำมัน
นะเครื่องน้ำยาขนมจีนแม่ครัวเพชรทำหลายรอบแล้วบอกอีกก็ได้นะคะใส่อะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ่า เพชรใช้สูตรต้มพริกแห้งนะคะ พริกแห้งใส่หอมแดงกระเทียม กระเทียมนิดหน่อย กระเทียมสักสองกีบเพชรใช้กระเทียมน้อยแต่ใช้เน้นหอมแดง
อืมต้มหรือคั่ว
ต้มค่ะ
อืมแล้วก็เอา
ต้มเสร็จแล้วก็โขลก เอามาโขลกกับกระชาย
อืม
โขลกใส่เนื้อปลาปลาดุก
อืมเนื้อปลาก็ต้มให้สุกก่อน
ค่ะ อันนี้ไปใช้ปลาดุกย่างค่ะ
อ๋อ
ใช้ปลาดุกย่าง
โขลกรวมกันเลยกระชายด้วยเนาะ
จ้า จ้ะ
อ่า
อันนี้ออเดอร์มาจากคุณกำภูค่ะ เพราะว่าเขาอยากจะกิน
อืม
<laughs> น้ำยาปลาดุก
จริงเหรอ อ๋ออยากกินน้ำยาปลาดุก
จ้ะ
เขาพูดเล่นหรือเปล่า
เขาพูดจริงเขาบอกให้กิน
<laughs>
ทำน้ำยาปลาดุกให้กินหน่อยเขาว่างั้น
โอ้อ่านี่เป็นน้ำยาปลาดุกมีความมันนะปลาดุกเนี่ย
จะมีความมันทำแดง
อืมเสร็จแล้วก็โขลก
แล้วไปใส่ น้ำ น้ำปลาร้า
นี่ ต้องใช้ต้องใช้น้ำปลาร้าแม่ทองนาคเลยนะคะปรุงรสได้ง่ายเพราะว่าเขามีความนัวอยู่แล้ว
สักพักพีหนึ่งก่อน
เราใส่เกลือใส่อะไรเสริมไหมหรือไม่ต้องเลย
ก็ยังไม่ได้ใส่อะไร อันเนี้ยเดี๋ยวไปใส่
อืม
เพราะว่าไปทำหม้อเล็ก เดี๋ยวใส่พักพีหนึ่งก่อน เดี๋ยวเผื่อเค็ม เดี๋ยวเอาคืนไม่ได้
อ๋อ
รอนิด
อ้าวมาแล้วอิ่มแล้วเหรอพี่กำภูเขาทำขนมจีนนะเนี่ย
โอ้ยอิ่มแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวกินขนมจีนก่อน
อิ่มหลาย
เอามาคุณกำภู
นะ
เอาฟ้าว
เออ
จานจานมา
ทำออเดอร์ สั่งออเดอร์ไปแล้วเมนูแล้วไม่กินได้ไงอะลูกค้า
นี่ไงกินเดี๋ยวรอรอเดี๋ยว
เดี๋ยวปรับลูกค้านะคะ
เดี๋ยวรอกินขนมจีนก่อนนะวัน
อ่า
รอขนมจีนก่อน
ลูกค้ากลัวโดนปรับค่ะ ต้องรอ
ปรับแพงด้วยสิ
ใช่
ขนมจีนน้ำยาปลาดุกอยากกินอยู่
เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะ โอ้ย
หอมนะ
กลับหน่อยกลับหน่อย
ก็เป็นอันเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อย
แล้วแล้วกระชายเห็นซอยๆคือโรยเหรอคะ
ไม่ได้โรยจ้ะ เพชรเอาไปโขลกใส่แล้ว
อ๋อโขลกแล้วปิดท้ายด้วยต้นหอมนะคะเพื่อความสวยงามหน้าตาดี
เนี่ยน้าไม่ให้ตักตรงนี้เพราะอะไรป่ะ
หวานชาลงไปนะ
อย่างนี้เลยนะคะ
จะให้ยกถ้วย
นี่
เรียบร้อยอู้สีสวย
ได้ทีเดียวมาสอง
เรียบร้อย
จริง สีสวยกว่าทุกปลาพูดเลยปลาดุกเนี่ย
ได้มาสองตัวสามจับน้ำยาขนมจีนอยู่ตรงไหนครับน้ำยาขนมจีนอู้น้ำยาขนมจีนมีตีนไก่ด้วยเขาใช้ปลาดุกทำดูดินัวแบบว่าข้นอ่ะหอมหอมมากอ่ะรู้เลยว่าใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคเนี่ยหอมอือหือว้าว
อะไรล่ะ
ผักอีตูครับพี่น้อง
เอ้าไอ้ตัวกับกินกับขนมจีนได้ตัวไอ้
ใช่
ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว เออใช่ว่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นไอ้ นึกว่าเป็นดอกไอ้เป็นใบไอ้นั่นงอนไก่
นี่คือแมน
ลองดูสิลองขยี้ดมสิ
อีตู่
แน่นะ
เนี่ย ล้างซะหน่อยจริงๆใบแมงลักเนี่ยเขานิยมกินกับขนมจีนนะคะเพราะว่ามันทำให้ลดการท้องเสียได้นะคะ
ถูกต้อง ของแท้เลยล่ะ
สำหรับใครที่ไม่ถูกกับขนมจีนนะแต่วันนี้เราใช้ขนมจีนเส้นสดนะคะที่เพชรบุรีเนี่ยมีขนมจีนเส้นสดที่อร่อยมาก
นี่
เราไม่ใส่สารนะอยู่ได้แค่สามวัน
เห็นไหม ผักก็อยู่ในสวนเรานี่เห็นไหม ป๊าบป๊าบ มาเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ กินขนมเส้น ข้าวปุ้นบ้านเฮานี่แหละครับ น้ำยาแบบ
ที่บ้านพี่เรียกขนมเส้นเหรอ
ขนมเส้น
อืม
คนโคราชเรียกขนมเส้น
อ๋อ
คนอีสานเรียกข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
อ่าคนภาคกลางเรียกขนมจีน
คือ
ส่วนคนจีนเรียก อ่า อ่า ลาย ลายสตรอง
คืออะไร
เส้นยาว ภาษาฝรั่งนะ ฝรั่งเรียกลายสตรอง
แม่นป่ะ
อืม ลายสลายเออประมาณนี้แหละเส้นยาวอืมนี่ อืมหอมจัง
เขาไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเขาใส่น้ำปลาร้าไปสองทัพพีครึ่ง
คุณรัชนีหอมจัง
โอ้กินอยู่แล้วเพราะว่าของโปรด
หอม จริง ลองเลย
เดี๋ยวไปเอามากินกันเด้อ
มันหอม หอมมากอ่ะ อืม
อยากกินมั่งอ่ะเดี๋ยวไปเอาก่อนนะไปเอาขนมจีนฮะ
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
จะบริการเหรอคะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปตักมาให้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่เป็นผู้ชาย บริการ
<laughs>
รอแป๊บ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบริการให้
เดี๋ยวเข้าไปตักเองก็ได้
ฮะ ไม่ต้องอยู่นี่แหละ กลัวจะเอากี่จับอ่ะ เอากี่จับ
สะ สาม
สามจับใช่ไหม
อุ้ยคือดีแท้ ดีคักโอ้ขอบคุณจ้า
นี่ไงหนึ่งยอด
คือว่ามีหลายฉันใบแมงลัก
อ่ะ
เก็บมาหน่อยแท้โอ้
เอออยู่ในสวนเนี่ยเยอะ
<laughs> พักไหม ตะลุโตนคัก
แต่ พ่อแหวงเขาบ่นเลยบอกโอ้ยไปเจ็บง่ายได้พวกในสวนบ่ไปพะนะ
มันร้อนแล้วพ่อ
ตายตายบอกบอกเฮ็ดง่ายโพดว่าซั่น เอาชีวิตก็ต้องง่ายๆไหมเราก็ปลูก
จริงๆนะปลูกไว้ข้างครัวนี่แหละ
ของกินได้แล้วก็ปลูกให้สามารถยื้อกินได้หมดเนี่ยเอานี่ โอ้บริการดีประทับใจไหมล่ะ
ผักอีหินกับยังอยู่เนาะ อืม ขึ้นจมูกคัก อืม
อืม
พอดีเลย มันถึงจมูกไหม
อร่อยนะ ขึ้นจมูกคือผักใช่ไหม
ฮะ
ผักอีหิน
ฮะ วาซาบิอีสาน อู้
ผักอีหินของแท้
ตึกเลยเว้ยน้ำตาไหลเลย
ผักตะพรของแท้ไหมล่ะ
อู้ยผักกาดอีเฮียน ตายตายตายไม่นึกว่าจะเข้มข้นขนาดนี้เรากินกำหนึ่ง
ยิ่งกว่าวาซาบิ
อืม เนี่ยนะคะใครที่ ทำน้ำยาขนมจีนไม่เก่งนะเอาสูตรแม่ครัวเพชรไปใช้นะคะ อร่อยจริง อ๋อเคล็ดลับก็อยู่ที่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะก็สามารถสั่งไว้ใส่ตู้เย็นไม่ได้นะคะไม่มีสารกันบูดนะน้ำปลาร้าที่เนี่ยกินสบายใจแน่นอน
ถูกต้อง แนะนำเอาไปทำจริงๆครับเพราะว่าไม่ได้โอเวอร์อะไรนะฮะ มันเป็นน้ำปลาร้าที่เอาไปปรุงอาหารต้มยำตำแกงแล้วก็ทำพวกน้ำยา อร่อยจริงๆเป็นน้ำยาปรุงสุกสะอาดปลอดภัยปลอดสาร พิถีพิถันมากแล้วก็ทำทานในในครัวเรือนของเรา
อืมเราทำ
นะฮะ ครับ
สดใหม่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็
สดใหม่ครับ
สั่งไปก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะค่อยทยอยทยอยนำไป อืม นัวค่ะ เอาหมดแล้ว
อืม
แล้วตีนเนี่ยไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
เอาให้ให้ จริงอยากจริงอยากจะเพิ่มอีกสักจาน
<laughs> เอาไว้นั่นแหละจ้ะ กลับไปเอาทำไม
แต่ว่าเดี๋ยวขอเบรกก่อนมันจะ
มันจุกอะฮะ
กินข้าวไปจานหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้
แต่ขนมจีนนี่เขาขยายนะพี่เขาเขาอืดนะพี่ต้องรอให้เขาพองนิดนึงเดี๋ยวมันจะอิ่มแต่เขาจะย่อยไว
นั่นสิ
เวลากินขนมจีนกินได้เยอะค่ะ อือ อืม
อืม สุดยอด จะกินอะไรจ๊ะคนสวย อ๋อคนสวยจะทำกล้วยตาก
ไม่ใช่จะทานกล้วยตาก
จะทำกล้วยตากอ๋อ อืมอ่ะ กล้วยตากร้านไหนลูก
ร้านแจ่วบองแม่ทองนาคค่ะ
เหรอมันดียังไงลูก
อ่าหวานธรรมชาติค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำผึ้งค่ะ อร่อยมากกินแล้วจะหยุดไม่ได้เลย
อืม
อืมมันก็เปลืองสิ
<laughs> ต้องซื้อเยอะๆค่ะ ซื้อตุนไปเยอะๆเลยค่ะ
อืมเวลาโทรมาจะเจอใครอะลูก
เจอแอดมินปายค่ะ
แอดมินปาย
แอดมินฟาง แอดมินสุภาพค่ะ แอดมินฝ้ายค่ะ
เออ เออ
จงจง
หลานผม จงให้ลุงกินด้วยว่างั้นนะจงให้ลุงกินด้วย
จงจงแปลว่าอะไรคะ
อืม
จงแปลว่าอะไรไป
หยิบหยิบปะคะหยิบ
ป้อน
อ๋อป้อนให้ลุงกินด้วย
ป้อนลุง
ไม่จงแปลว่าเหลือ
อ๋อ
เออไม่ใช่หยิบ
อืม
แล้วลุงบอกว่าป้อน
นะ
จงแปลว่าเหลือ
ลุงบอกว่าป้อนลุงอ่ะ
อืม
ลุงพรบอกจงไว้
โน้นลุงโน้นไม่ใช่ลุงเนี่ย
อ๋อ
เขาฟังไม่ออกไงเมื่อกี้ลุงพรบอกว่าจง
อืม จงนี่สาวนครปฐมเขาไม่รู้จักจงหรอกลุงพร จงแปลว่าเหลือ
แบ่งไว้เออ
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยว